Good morning, ladies and gentlemen. Today we go to Phasok at โขงเจียมกันเด้อจ้า โดยทีมงาน Enduro พิบูลสองหนุ่มสุดหล่ออาสาพาไปชมความงามของผาโศกกันค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นจากพิบูลมังสาหารผ่านอุทยานผาแต้ม ขับรถเลยมาอีกพักใหญ่ให้เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านหนองผือ ที่เหลือเจ้าถิ่นเป็นคนนำทางตลอดเส้นทางเลยค่ะ สำหรับช่วงที่พีคที่สุดจะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เราจะพบกับหมอกและน้ำตกสวยงามมากค่ะ และการขึ้นผาโศกมี สาม วิธีนะคะ หนึ่ง แว้นมอเตอร์ไซค์ไปเอง สอง เดินเท้าโดยมีพี่เปี๊ยกเป็นคนนำทาง สาม รถยนต์ท่องเที่ยวของหมู่บ้านโดยมีพี่ต้นเป็นคนนำพา ซึ่งทั้ง สาม วิธีนี้ต้องขออนุญาตอุทยานก่อนขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้ให้รอข่าวสารจากอุทยานอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ ตอนนี้ตอนที่ต้อมไปอ่ะเกือบไม่ได้นอนค้างที่ผาโศก เพราะมีความสับสนเกี่ยวกับวิธีบริหารจัดการของอุทยานค่ะ แต่ด้วยการแนะนำที่ดีของคนในพื้นที่ทำให้ทริปนี้ผ่านไปด้วยดีละค่ะ
จวด โอ๊ย เห็นไหมหินหาที่แตกยังอ่ะ <laughs> เออ อิ๊ว เอ้ยใกล้ๆไปนะคูโบต้า เลย ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไปทางคุณเลยล่ะบางส่งมักล่ายากยากค่ะนะ โอ้ ได้ได้ได้ มักล่ายากยาก มาไปก่อน ไปก่อน หาทางแห้งได้ได้รถอะไร อ้านี่ รถจอดไว้ไฟเฮ้า ตรงนี้ได้เนาะ ทางทีมงานอุดรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มๆนะคะ อันนี้คุณเทิด คุณเทิด
ครับผม ครับผม
อันนี้คุณแจ็คกี้นะคะ แจ็คกี้นะคะ แหม มือตึงๆมาที่บุญรักมาเจอสองหนุ่มนี้ได้ ในที่สุดต้อมเกือบเดือน
ถึงแล้วค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
นั่งต้นมา ชื่นใจ
ชื่นใจ
เกือบไม่ได้มา เกือบไม่ได้นอน เกือบไปแล้ว เกือบไม่ได้นอน
พรุ่งนี้เราจะเก็บภาพพระอาทิตย์ขึ้นมาฝากทุกคนนะคะ เจอกันเจอกัน วันนี้นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ร่วมชะตากรรมกับเราที่คืนนี้นะคะ มาจากไหนคะพี่
จากอุบลค่ะ
จากอุบล รู้รู้ว่าไอ้มีผาโศกได้ยังไงพี่
จ้ะ เขาดูจากอะไรนะ
น้องมิ้น น้องมิ้นพาเที่ยว
น้องมิ้น น้องมิ้นพาเที่ยว
อ๋อ ดูน้องมิ้นพาเที่ยวแล้วอย่าลืมดูแทมมี่แทมมี่อยู่ดีนะคะแทมมี่ค่ะ
โอเคอันนี้แทมมี่นะคะ
ใช่ค่ะ นี่แทมมี่นะ
เข้าไปแทมมี่เลยใช่ไหม
โอเค
ไม่
คะ
ไม่ยังไม่ดังหรอก ผู้ติดตามประมาณหนึ่งคน
อ๋อ เดี๋ยวจะตามให้ค่ะนี้
ฝากฝากฝากติดตามด้วยนะคะแทมมี่แทมมี่อยู่ดีก็เที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ
โอเค
อรุณอรุณอรุณอะไรเนี่ยที่เที่ยวอ่ะ
ค่ะ ระวังนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปหาที่กางเต็นท์นะคะ ขนของเต็มเลย เดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์กัน เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของนักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เนี่ย ท่านจะ <laughs> ท่านจะจะอึ้งนะคะ ที่นี่ผาโศกนะคะแท้ท่าน
ไว้จริงๆ ไว้จริง
อันนี้คุณยายอะไรคะ
ๆนะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
ยายที
คุณยายที
ยายเคน
คุณยาย อะไรนะคะ
เคน
คุณยายเชนแล้ว
ยายพัน แล้ว
คุณยายมาจากไหนคะ
อำเภอตะการ
โอ้อำเภอตะการเนาะ คุณยายอายุกี่ปีเนี่ย
แปดสิบสองเลยดิ
แปดสิบสอง แล้วคุณยายอะคะ
แปดสิบปีนี่ละ
แปดสิบ
แล้วคุณยายล่ะคะ
สาม
เจ็ดสิบสามอ่อนกว่าเพื่อน
อ่อนกูมูอยู่ใหญ่
คือคุณยายดูถูกวัยรุ่นมากเลย มีอะไรจะฝากนักท่องเที่ยวไหมคะ
ฝากไว้ ฝาก
แม่
มาเก็บขยะว่าถึงทีมพ่วง
ค่ะ
เลย
ค่ะ
มันกินน้ำ
เก็บแต่น้ำถิ่มห่อที่ถุงเอาไปถิ่มนอก
ถูกต้องค่ะ คุณยายเนาะ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่นะคะที่นี่ผาโศกนะคะ
ตลาดเว่าเนาะ
มาแล้วนะ ผาโศก แล้วที่นี่เป็นจากุซซี่สำหรับนักท่องเที่ยว สวัสดีค่ะ แทมมี่ แทมมี่อยู่ดีนะคะ ขออนุญาตรายงาน บรรยากาศที่อาณานิคมผาโศกนะคะ วันนี้เรามีประชากรไม่ต่ำกว่าสามสิบคนนะคะ นี่ดูเต็นท์ ดูเต็นท์นะคะ ดูเต็นท์ อาณานิคมของเรานะคะ อาณานิคมของเราเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าประชากรไม่ต่ำกว่าสามสิบคนนะคะ แล้วก็ มีตั้งแต่อายุเจ็ดสิบแปดสิบปีขึ้นไปนะคะ จนถึงเด็กสุดอ่าที่อายุสิบถึงสิบเอ้ยที่อายุถึงสิบประมาณสิบสองปีก็มี อันนี้ ลมแรงลากเลย อันนั้นเต็นท์ต้อมนะ มี เค ทู ด้วยหนึ่งหลัง อยู่ฝั่งโน้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวโอ้โหกำลังสร้างทางเลยโอ้โหมัน
โอ้ยเธออโรมาสำหรับเอตัวเอธิโอเปียเยกาเชฟเนี่ยนะคะเขาจะได้กลิ่นหอมบลูเบอรี่ floral นะคะ วันนี้ต้อมจะบดละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อดึง body ของเยกาเชฟ กาแฟตัวนี้ออกมานะคะ เพราะว่าเราอยากได้ความเข้มด้วย เพราะว่าเช้ามาเราอยากได้ความสดชื่นนะคะ Tasting ของเอธิโอเปียเยกาเชฟเนี่ยก็จะมีบลูเบอรี่พีชแอปริคอตแล้วก็ pink floral lemon นะคะ
มาลูกๆหลานๆมีขนมข้าวต้มมาใส่บาตรเด้อลูกๆหลานๆเด้อ
ทำไมแบตมันหมดนะ
รอนั่งรับพรกับเพื่อน
แบตมันหมดแบตมันหมด
เอ้า
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
จบทริปผาโศกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทีมงานพิบูลเอนดูโรที่ต้อนรับดูแลและพาเที่ยวเป็นอย่างดี และเพื่อนร่วมทางท่านอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ มิตรภาพของชาวสองล้อ ไม่ว่าจะเป็นล้อหนาม ล้อทางเรียบ และการไม่จำกัดซีซี เมื่อใดที่ล้อหมุนมาพบกัน ก็เกิดความจริงใจและความอบอุ่น ทั้งๆที่พวกเราไม่เคยพบเจอกันมาก่อน หากแต่ถนนสายนี้ได้หล่อหลอมพวกเราและมุ่งไปในทิศทางเดียวกัน มิตรภาพระหว่างการเดินทางจึงบังเกิดขึ้นโดยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่พวกเราตั้งใจที่จะรู้สึกถึงสายลมที่ปะทะพัดผ่าน ยามเมื่อเราเร่งความเร็วเพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ซึ้งสามชั้นแล้วไหมคะท่านผู้ชม การเดินทางของต้อมกับพี่เดือนยังไม่จบนะคะ หลังจากที่ลงจากผาโศกแล้วอ่ะ ต้อมกับพี่เดือนยังจะต้องเดินทางไปนาจรวยนะคะ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เพื่อไปชมน้ำตกบักเตวและภูหินด่าง ซึ่งเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก ต่างแนะนำมาว่าต้องไปให้เห็นกับตาให้ได้ เดี๋ยว อี พี หน้าน้ำตกบักเตวกับภูหินด่างจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ปักตะไคร้ เป็นกำลังใจให้การเดินทางของต้อมด้วยนะคะ
อ้าว <laughs> กาดแข็งทำงานเต็มระบบนิดนึง